สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านเข้าไปสู่บรรยากาศของศึกวอลเลย์บอลหญิง SEA V League ที่จะมีการประเดิมสนามแมตช์แรกกันในวันที่ 4 สิงหาคมนี้มาพรีวิวให้ฟังกันเพื่อเป็นการวอร์มอัพกันสักหน่อย กับความคิดเห็นของแฟนลูกยางจากชาติคู่แข่งในรายการนี้อย่างชาวฟิลิปปินส์และก็เวียดนาม หลังจากที่ล่าสุด พวกเขาได้เห็นรายชื่อผู้เล่นไทยชุดนี้ที่เพิ่งได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ที่เราจะจัดทัพใหญ่ไปลุยรายการนี้ ขาดแค่เพียงตัวหลักอย่างหัตถยาบำรุงสุขเท่านั้น ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยแฟนวอลเลย์บอลจากชาติคู่แข่งขันของเราหลายๆ คนเขาก็แอบเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะให้ความสำคัญกับรายการระดับอาเซียนกันมากขนาดนี้ โดยพวกเขาได้มีความรู้สึกหลังเห็นรายชื่อของนักตบไทยชุดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์กันก่อน ที่มีนับร้อยคนเลยที่ได้ออกมาตัดพ้อพร้อมกับอีโมจิร่ำไห้หลังจากที่ได้เห็นรายชื่อนักกีฬาไทยของเราในรายการนี้ โดยที่แฟนฟิลิปปินส์คนแรกนั้นได้บ่นทีมชาติไทยของเราว่า นี่มันแข็งแกร่งมากเลยทำไมไทยถึงได้เป็นอย่างนี้ ได้โปรดให้โอกาสฟิลิปปินส์เป็นแชมป์บ้าง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมแบบติดตลกต่อไปว่า เมื่อต้องเจอทั้งพิมพิชยา ชัชชุอร และก็อัจฉราพร มันก็ต้องตายอย่างสงบเลย นี่พวกคุณไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไง ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อถึงทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ไทยแลนด์เนี่ยกลัวที่จะโดนปล้นเหรียญทองไปหรือไง นี่มันแค่ SEA V League เท่านั้นนะ โอ้ ซึ่งแฟนฟิลิปปินส์คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมได้ว่า ไทยจัดเต็มขุมกำลังเลย พวกเขาคงจะบอกว่าเหรียญทองนั้นมันคือชีวิต ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปถึงการที่ไทยจัดทีมชุดนี้ไปแข่งขันด้วยความข้องใจว่า เฮ้ นี่คุณซีเรียสมากเกินไปแล้วนะไทยแลนด์ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์เชิงขำขันต่อไปด้วยว่า พี่สาวไทยเนี่ยไม่เยือกเย็นกันเลยนะ พวกคุณไม่มีชุดบีกันบ้างหรือไง นี่แค่เพียงเจอกับเราเองนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกแฟนชาวฟิลิปปินส์ที่มีความข้องใจว่าทำไมไทยถึงได้ต้องส่งทีมชาติชุด A มาแข่งขันด้วย พวกเขายังมีรายการคัดโอลิมปิก รายการชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็รายการเอเชียนเกมหลังจากนี้อีกนะ ให้โอกาสฟิลิปปินส์กันบ้างเถอะ แต่ว่าจากตรงนี้แฟนฟิลิปปินส์คนต่อมานี่ก็ได้มองถึงการจัดทัพใหญ่ไปแข่งขันในรายการนี้ของไทยเราไปในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วว่า พวกเขาก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการไปคัดโอลิมปิกนะ ดังนั้นนี่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่พวกเขาส่งทีมชุด A เข้าร่วมแข่งขัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปอีกในแง่มุมหนึ่งด้วยว่า ฉันคิดว่าที่ทีมชาติไทยจัดทีมที่แข็งแกร่งมาเล่นในรายการนี้ก็เพราะว่าผลงานของพวกเขาไม่ดีมากนักในรายการ VNL ที่ผ่านมา ซึ่งก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยเนี่ยต้องการลบความผิดหวังของพวกเขาในรายการ VNL มันดูเหมือนว่าพวกเขาจะเทมันลงมาในรายการ SEA V League ยังไงก็ขอให้เมตตาต่อสาวๆของเราด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในเชิงตัดพ้อหลังจากที่ได้เห็นรายชื่อนักกีฬาไทยในรายการนี้ว่า นี่คุณจะให้เราเป็นสนามฝึกซ้อมของคุณอีกครั้งใช่หรือไม่ นั่นมันเป็น line up สำหรับเอเชียนเกมมากกว่านะพี่สาว แต่ว่าจากตรงนี้ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานี่ก็ได้มองไปในแง่ดีต่อการที่ทีมไทยจัดทัพใหญ่ไปแข่งขันในรายการนี้ว่า ถึงแม้ว่าทีมชาติฟิลิปปินส์ของเราจะต้องพ่ายแพ้ แต่นี่มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยสำหรับพวกเขานะ ส่วนอีกชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงการที่ทีมชาติไทยส่งทีมชุดนี้เข้าแข่งขันในรายการนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ขอบคุณทีมไทยที่ทุ่มเทกันเต็มที่นะ นี่มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเลยสำหรับสาวๆฟิลิปปินส์ของเรา ส่วนหลังจากนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปที่มุมมองของแฟนๆชาวเวียดนามกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มีความรู้สึกต่อรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ทีมไทยเนี่ยดูแข็งแกร่งกันมากเลยนะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยนั้นแข็งแกร่งมากเกินไป มันไม่มีคู่แข่งขันที่จะต่อกรได้เลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมกึ่งประชดประชันเล็กๆ ถึงการจัดทัพแบบนี้ของทีมชาติไทยของเราว่า ไทยเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้เวียดนามนั้นมีโอกาสได้เหรียญทอง ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงการส่งผู้เล่นชุดนี้เข้าแข่งขันในรายการนี้ของไทยเราว่า พวกเขาคงจะมุ่งมั่นที่จะเล่นในรายการ SEA V League เพื่อที่จะลบล้างผลงานของพวกเขาใน VNL ส่วนแฟนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์คาดการณ์ผลการแข่งขันล่วงหน้าในเชิงตัดพ้อหลังจากที่ได้เห็นรายชื่อนักกีฬาไทยชุด SEA V League ว่า ทีมชาติเวียดนามจะต้องแพ้อย่างแน่นอนเลย ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปว่า เราแพ้ไทยมาเป็นทศวรรษแล้ว มันโอเคละถ้าเราจะแพ้เพิ่มขึ้นอีก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมหลังการประกาศรายชื่อของไทยนี้ว่า แบบนี้เวียดนามควรที่จะเล่นกันด้วยทีมสำรองในสนามแรกนะ แล้วสนามที่ 2 ค่อยเล่นกันด้วยทีมชุดหลัก แต่จากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีแฟนเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับว่าทำไมทีมชาติเวียดนามต้องเลี่ยงทีมไทยด้วย ในตอนนี้เราอยู่ในระดับที่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับทีมไทย เราไม่ได้แย่ไปกว่าไทย นี่มันเป็นโอกาสที่จะได้ยืนยัน ที่คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า คุณต้องไปเกรงกลัวอะไรกับคนไทย เราแพ้พวกเขามาหลายครั้งแล้ว ไม่มีอะไรที่มันแปลกหรอก แค่มองครั้งนี้เป็นอีกโอกาสที่จะสามารถคว่ำพวกเขาได้ก็พอ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการคาดการณ์ผลงานของทีมชาติไทยของเราชุดนี้ในสนามแรกนี้ว่า ขอทำนายผลการแข่งขันที่จะมาถึง ไทยชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซตชนะฟิลิปปินส์ 3-0 แพ้เวียดนาม 2-3 เซต ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นประวัติศาสตร์เลยเพราะจำได้ว่าก่อนหน้านี้เวียดนามเคยได้จากไทยแค่1เซตเท่านั้น แต่ว่าจากตรงนี้แฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า เราจะต้องแพ้ มันจะไม่มีเซอร์ไพรส์หรอก เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มองว่า พูดตรงๆเลยนะว่า มันไม่มีโอกาสที่เราจะชนะแต่อย่างไรก็ตามแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงประเด็นนี้ต่างออกไปว่า ทีมไทยเนี่ยดูอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนนะ มันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแล้วที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเสริมถึงผู้เล่นไทยของเราว่า อัจฉราพรและพิมพิชยาเนี่ยอ่อนแอลงกว่าแต่ก่อนนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ทีมไทยเนี่ยดูแตกต่างไปแล้วในตอนนี้แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แย้งถึงศักยภาพในปัจจุบันของทีมชาติไทยชุดนี้ว่า เปลี่ยนไปแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงมีพละกำลังมากเพียงพอที่จะเอาชนะเราได้นะ ฉันคาดหวังว่าเราจะสามารถได้สักเซตจากพวกเขาเหมือนอย่างกับในซีเกมก็น่าจะแฮปปี้มากแล้ว ซึ่งคนต่อมาก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปว่า ในซีเกมส่วนหนึ่งมันมีเรื่องของสภาพอากาศแต่ว่าเราก็ยังไล่เลี่ยกันกับไทยนะ ครั้งนี้เราจะได้เปรียบในเรื่องสนามเหย้าด้วย มันอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ก็ได้ ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกชาวเวียดนามที่มีมุมมองต่อการเจอกับไทยทัพใหญ่ในครั้งนี้ว่า เวียดนามแพ้ไทยในอดีตมันจึงโอเคถ้าจะต้องแพ้อีกในตอนนี้แต่ว่าเวียดนามอาจชนะก็ได้เพราะว่าทีมไทยนั้นจะขาดหัตถยา ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยการเสนอแนะถึงแนวทางในการเอาชนะทีมชาติไทยของเราว่าสิ่งแรกเลยก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องรู้จักตัวคุณเองก่อนว่าคนไทยนั้นไปถึงระดับโลกกันแล้วระดับของพวกเขาจึงเหนือกว่าเรามาก แล้วมันจะไม่มีความกดดันสำหรับทีมชาติเวียดนามในขณะที่คนต่อมาก็มองเกี่ยวกับประเด็นนี้ต่อไปด้วยว่า ทีมไทยในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าแต่ว่าครั้งนี้พวกเขามีเรื่องของสภาพจิตใจที่ต้องเอาชนะให้ได้เพียงเพื่อรักษาตำแหน่งที่1ของอาเซียนเอาไว้ ดังนั้นฉันจึงเชื่อว่าเวียดนามจะสามารถล้มพวกเขาได้ในครั้งนี้ ส่วนแฟนชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงแนวทางการเล่นในการดวลกับทีมชาติไทยของเราชุดนี้ของทีมชาติเวียดนามในรายการ SEA V League ในครั้งนี้ว่าการต้องเจอกับไทยชุดนี้บอลแรกของเวียดนามมันต้องมีความแข็งแกร่งขึ้นและบอล2มันต้องมีการจ่ายบอลไปสู่การตีที่มันหลากหลายการส่งบอลก็ต้องทำกันได้อย่างรวดเร็ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสามารถเกิดขึ้นมาได้ พยายามเขานะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติอย่างแฟนชาวฟิลิปปินส์และก็ชาวเวียดนามที่มีต่อทีมชาติไทยชุดสู้ศึก SEA V League ในครั้งนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้โดยในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันนั้นทีมชาติไทยจะลงประเดิมสนามนัดแรกเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ 4 สิงหาคมเวลา 16 นาฬิกาตรงต่อด้วยนัดที่ 2 เจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ 5 สิงหาคมในเวลาเดียวกัน ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการเผชิญหน้ากับทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพในวันที่ 6 สิงหาคมในเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรง ยังไงก็รอติดตามเชียร์นักกีฬาไทยของเรากันครับแต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ